เราจะต้องเสียบ ที วี Dongle เข้าไปเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะทำงานในฟังก์ชันที่เป็นกล่องทีวีหรือโปรเจคเตอร์แบบ smart ได้นะครับ คราวนี้ผมจะเสียบ ที วี Dongle ตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มาด้วยเป็น ที วี Stick นะ ตอนนี้ผมเสียบ dongle เข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้กดปุ่มสองปุ่มตามนี้ ปุ่มถอยแล้วก็ปุ่ม Home นะครับ โอเค เขาบอกว่าผ่านแล้วนะครับ เขาเชื่อมต่อกันได้ เป็นการเชื่อมรีโมทเข้ากับ ที วี Dongle นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Google ที วี นะ เขาก็จะให้เราตั้งค่าตัว ที วี Stick นะครับ ผมก็จะต้องตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ ที วี Stick ตัวนี้ เหมือนกับรีโมทจะเปลี่ยนมาควบคุม ที วี Stick แล้วนะครับ เลือกภูมิภาคเป็นประเทศไทยนะครับ ก็โอเค ในขั้นตอนนี้คุณสามารถที่จะตั้งค่าด้วยรีโมทแทนได้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็กดไป จากนั้นจะให้เชื่อมต่อครับ ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดิมครับ MacMan ห้า นะครับ ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิม Google ที วี Reboot ใหม่นะครับ ก็ยืนยันไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเปิดผ่าน Google ที วี ผ่าน Dongle นะครับ ตัว ที วี Stick เมื่อสักครู่นะครับ ก็ภาพชัดดีนะ ภาพเป็น Full เอช ดี นะครับ ผมก็สามารถเปิดแอปด้านล่างได้นะครับ สามารถซื้อต่างๆได้เลย เขาก็จะเป็นหมวดไว้ให้ดูหนังได้นะครับ แล้วก็ดูวิดีโอได้ มีโฆษณา มีคลิป มีวิดีโอแนะนำจาก YouTube นะครับ อย่างตรงนี้ผมจะลองเข้า YouTube เลยนะ ตามคำแนะนำของเขานะครับ โอ้โห เสียงดังมาก ตรงนี้เป็นเสียงขันที่เบสนะครับ สำหรับทำสมาธินะ ก็ขอไปที่เสียงอัลฟานิดนึงครับตัว ที วี Stick ค่อนข้างทำงานได้เร็วนะ เปิดปุ๊บก็โหลดมาปั๊บเลยนะครับ ลองภาพชัดๆ แปด เค สักนิดนึง เสียงดังดีมากไม่ต้องต่อลำโพงเลยครับ ภาพถือว่าชัดดีไหลลื่นมากๆนะครับ สเปคของ ที วี Stick Google ที วี ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรลองทดสอบความคมชัดครับ โอ้โห สวยชัดมากๆนะครับ โอ้โห คมชัดมาก ลองสังเกตที่วิดีโอนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าดูผ่านจอมันจะเห็นได้ชัดหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยคือชัดมากๆ
ทุกทุกสิ่งความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้
เสียงค่อนข้างเพราะนะครับ
ทำทุกอย่างให้ดี
ค่อนข้างคมชัด เสียงก็เพราะ เสียงมีพลังดีครับ
Down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice. Babe, I'm broken down. I need your loving, loving, I need it now. When I'm without you.
เสียงก็เพราะภาพก็ชัดนะครับ ได้บรรยากาศมากๆครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets in a right. Soft footsteps on the golden floor. A whisper calls my name once more. Stars above, they shine so bright.
ลองดูฟรีทีวีจากแอป True ไอ ดี ที วี นะครับ สามารถดูฟรีทีวีจากแอป True ไอ ดี ที วี ได้เลยนะครับ ดูผังรายการปกติเลย สามารถที่จะเลื่อนได้ดูแต่ละช่องได้เลยนะครับ
ขอเพียงแค่เขียนมา อยู่เคียงข้าง
ตัวกล่องก็ทำงานได้เร็วนะ กดปุ๊บโหลดปั๊บเลยนะครับ ภาพชัดดีเป็น Full เอช ดี เลยครับ ถือว่าเยี่ยม เสียงก็ดีภาพก็ชัด ถือว่าเยี่ยมครับ โดยรวม
กัปตันพีท มาเวริกมิเชล ขอผมพูดตรงๆเลยนะ คุณไม่ใช่ตัวเลือกแรก คุณได้มาเพราะนายพลคาซานสกี้ร้องขอ หรืออีกชื่อคือไอซ์แมนเขาว่าคุณยังมีดีพอรับใช้กองทัพเรือได้ ซึ่งผมนึกภาพไม่ออก
ลองเข้า Netflix ครับ ตัวโปรเจคเตอร์ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการโปรเจคเตอร์ที่ดูสวย ดูหรูหราคลาสสิกก็ตัวนี้เลย เขาออกแบบมาให้ด้านบนเป็นผ้าสวยงาม ด้านล่างเป็นตะแกรงลมเข้าด้านหน้าออกด้านหลัง แล้วก็อุ่นๆนิดเดียวไม่ถึงกับร้อนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ยคะแนนเต็ม สิบ ผมให้ สิบ นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เขาเป็นเทคโนโลยีของ เจ บี แอล นะ เสียงดีมากอย่างที่ผมรีวิวไปนะครับ เยี่ยมเลย แล้วก็ระบบ auto focus ระบบการจัดการคางหมูอะไรเขาทำได้ดีนะครับ ที่สำคัญเขามี ที วี dongle มาให้ด้วย ตัว dongle ทำงานค่อนข้างเร็ว ผมเสียบ dongle ไว้แบบนี้ก็สามารถที่จะเล่นวิดีโอของ ที วี Stick ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ครับ เยี่ยมเลย ลักษณะของการเล่นถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนที่ต้องประกอบเข้าไป แต่ก็ทำงานได้ดี ทำงานได้เร็วกว่าโปรเจคเตอร์หลายๆรุ่นที่รีวิวมา ที่สำคัญคือเรื่องเสียงครับ ย้ำเลยเรื่องเสียงนี่เพราะมากๆนะครับ